Hey, I think you're cute. Can I hit you up on Instagram? 'Cause you are the only thing I'm thinking of. And I can't stop it, I'm wishing you and I were talking. But even if we talked, I wouldn't know what I would say. My social awkwardness would just get in the way. And maybe I'm a little bit shy, but I'll try my best to compromise. 'Cause oh, I think I really like how you're always staring at your feet. Picture.
พวก ฝนตก
รับเงินสดมาหนึ่งร้อยรับเงินสดมาสองร้อยบาทนะคะ เงินทอนเจ็ดสิบบาท
ค่ะ เราซื้อสตรอเบอรี่ชีสเค้กไปฝากน้องนะคะ นี่ก็คือนมสดปั่นใส่เจลลี่น้ำผึ้ง หน้ามาเต๋อมากเลยเขาซอยให้
ชั้นหนึ่งค่ะ First floor.
Sunflowers in your hair. I thought that they were dead, so I took them off of your hair. Oh, it's nothing new to be close to you. Sunsets in medicine at the cross street by my door. Hey, sleepwalking in our neighborhood. Saw some Plants moving in the garden. Going crazy, but I don't mind. That you said that it was alright. All you need is sun. I know that you won't see me anymore. I know, but I still try.
พ่ออุ่นให้แม่น่ะ กดอุ่นให้แม่น่ะ
เนี่ยความน้ำแข็งเลย เนี่ย
ให้ลูกกับแม่
อืม อร่อยมาก
ก็ต้องเอาตามนี้แหละ
จ้ะ
มันถึงจะเท่ากัน
แม่นจะสีงาม
เนี่ย เจ็บไหมคะ
นิดหน่อยค่ะ
แต่ว่าพี่ก็ว่ามันก็แป๊บเดียวอะ
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ ไม่ต้องเกรงค่ะ
อ๋อ
เนี่ยมาแล้ว
ชิมนมสด เราจะเล่นอันนี้ ก็ลังเลอยู่ว่าจะเอาอันไหนดี
ไม่เป็นไร
เอ้ยอันนี้น่ารัก อุ้ยอันนี้ก็น่ารัก
อันนี้ก็น่ารัก
เออเอาเอา น่ารัก ตอนนี้นะคะเราก็อาบน้ำสระผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาลงสกินแคร์กันนะคะ อัปเดตสกินแคร์เพราะว่าเปลี่ยนสกินแคร์อีกแล้ว คือเปลี่ยนสกินแคร์บ่อยมากแบบเป็นว่าเล่นเลย ตัวแรกนะคะก็จะใช้เป็นเซราวีนะคะ ตัวนี้ก็เป็นลูกรักตัวใหม่ของเรา คือแต่ก่อนนะเราใช้เซราวีแบบอันเล็กๆมานะคะ สรุปว่าชอบมากก็เลยไปซื้ออันใหญ่มานะ รู้สึกว่ามันทาแล้วหน้าแบบดีขึ้นมากๆ ต่อไปนะคะก็จะใช้เป็นตัวนี้ 안녕하세요 น้องเน่านะคะ น้องเน่าชื่อไข่ต้มที่แบบไม่ได้ซักนานมาก หอมเหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะมาเป่าผมกัน ปกติเราเป่าผมใช้ไดร์เป่า เดี๋ยวนี้ใช้แบบพัดลม 생각이 남아 해보는 거야 예뻤어. 너가 나를 보는 그 눈빛
아,
ตอนนี้นะคะเราจะมาเล่นจำตัวอักษรพยัญชนะฮิรางานะ ก็มีทั้งหมดเราจำได้ประมาณสามสิบคำ เอ้ยสามสิบตัวแล้วนะ คือถามว่าจำทำไม เพราะว่าที่โรงเรียนนะคะเราเรียนเอ่อภาษาญี่ปุ่นเนาะ เป็นภาษาเพิ่มเติม ส่วนใหญ่จะเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ เราก็ชอบทั้งสองภาษาเลยก็เลยเลือกทั้งสองภาษานะคะ ที่โรงเรียนเราไม่มีแบบสอนภาษาเกาหลีไง เราก็เลยเลือกเรียนญี่ปุ่น ก็คิดว่ามันก็สนุกดี ตัวนี้ตัวเนะเนะตัวนี้ตัว ตัวอะไรวะ โซ ตัวนี้ตัวโอ ตัวนี้ตัว ตัวเอ ตัวนี้ตัวอุ ตัวนี้ตัวอิ ตัวนี้ตัว ตัวซะ ตัวนี้ตัวฮิ ตัวนี้ตัวอะ ตัวนี้ตัว ตัวนี้ตัวจิ จิ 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 จิ
I've been going to the places where we used to meet before, 'cause lately I've been feeling so confused. We've gone our separate ways and never see you face to face, but in my dreams I'm always running back to you. So
ตอนนี้นะคะเราว่าจะเข้านอนแล้วนะคะ เราจำตัวอักษรได้ประมาณหนึ่งแล้วอาจจะไม่แม่นเท่าไหร่แต่ก็จำได้แล้ว แล้วก็ช่วงนี้นะคะ เราแบบไม่ค่อยมาอัพคลิปใช่ไหม เพราะว่าไม่ค่อยว่างทำคลิปเท่าไหร่ เนื่องจากติดเรียนแล้วก็มีการบ้านเยอะด้วยนะคะ เราอาจจะไม่ได้ทำคลิปให้ทุกคนแบบดูบ่อยๆ แต่เราจะพยายามมาลงคลิปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็สังเกตว่าเราหายช่วงนี้หายไปนานมาก เพราะว่าเราเป็นไข้เลือดออกนะคะ เป็นแบบหนักเลย ก็เลยหยุดทำคลิปไปช่วงหนึ่งนะ <laughs> แต่ตอนนี้เราหายดีแล้วนะคะ ไม่เป็นอะไรแล้วนะคะ แล้วก็จะกลับมา comeback เหมือนเดิมแล้ว จะพยายามมาลงคลิปให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะคะ เราขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนถึงตอนนี้นะ
'Cause I've been telling myself don't mind it and acting like I'm fine and